คร่าวสี่บทของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทที่ 1 ตอนตี้ 15 แล้วนะครับ เจิญติดต๋ามได้เลยนะครับ จ๋ากำใด อ้างถกลากตื้น ขายเลิกหน้ากลางเฮือน ปุนเจ็บแสบฮ้อน สะต๊อนใจ๋เสื่อน ใค่หนีจากเฮือน ลงดินลุ่มใต้ ยินขัดใจ๋ขัดคอกว่าใบ้ วันนี้วันค่ำยิ่งนอน น้องคดคู้มุกมูเหนือหมอน คาบงายตอน บ่ลงฮอดไส้ กันจักกิ๋นลืนลงบ่ได้ ใจ๋ในอวนป่วนปุ๊ หัวอกหัวใจ๋เปียงดาทะลุ ตกแตกเต้นพินนา กำดังนี้แก้วจอบจะต๋า ยังกิตนาแต่เก๊าเบื้องเหง้า ปี้บ่หลงลืมกำฟู่เจ้า อันตั๋วนายเฮาฟู่ไว้ จ๋ำใส่ใจ๋ใส่คอปี้ไท้ บ่หลงละถ้อยสักกำ มีแต่น้องฟู่แล้วบ่จ๋ำ มากำยียำ ฟู่ไหนลืมหั้น ฟันไหนบ่ปุด กำไหนบ่มั่น มาตัดบั้นฟันกำฮัก มางืดหัวใจ๋ดูเบาแต่ตัก เหมือนฟองนุ่นแห้งลมปือ 10 เบี้ยฝ่ายน้ำ น้องไฟจงถือ ห้าเบี้ยมามือ ขว้างสัตว์หีบห้าว น้องเกาะสองมือ นายตื้อสองเส้า ขาวดำเอากู้เจื้อ จาดเหล็กผิวดำ บ่จัดเลือกเนื้อ ปืนเก๊าเกื้อบัวลาน